4,380 ทุกท่านทราบไหมครับ ว่าตัวเลขนี้คือค่าของอะไร มันคือค่าของปริมาณรถยนต์ที่ใช้งานจำนวน 4,380 คันต่อชั่วโมง ในพื้นที่บริเวณย่านสีลมและสาทรนั่นเองครับ
โอ้โห จริงเหรอครับ ถ้ารถติดขนาดนี้ก็ต้องมีควันและมลพิษเยอะมากๆแน่ๆเลยนะครับเนี่ย
แล้วเราจะทำอย่างไรกันดีครับ หากเราต้องสูดอากาศแบบนี้เข้าไปในร่างกายของเราทุกๆวัน ร่างกายของเราต้องแย่แน่ๆเลยนะครับ
จริงด้วยเหรอครับโรงเรียนของเราก็ตั้งอยู่ในย่านสีลมด้วยนะครับเนี่ย
ทุกคนครับ ลองมองพื้นที่รอบๆตัวเราดูนะครับ นี่คือพื้นที่สีเขียวภายในโรงเรียนของเราสวนแห่งนี้มีชื่อว่าสวนป่ากลางกรุง กรุงในที่นี้หมายถึงสวนป่าที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพ และกรุงในความหมายที่สอง
ผมรู้ครับ รุ่งในความหมายที่สองต้องเป็นโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยแน่ๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ โรงเรียนของเราได้มีการจัดตั้งกลุ่มชีวิตคนเมืองบนรากฐานความพอเพียง ซึ่งรวมตัวขึ้นมาเพื่อทำกิจกรรมสีเขียว โดยเน้นการปลูกพืชผักสวนครัว ไม้ยืนต้น เพื่อเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ โดยก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2555 แล้วนะครับ
เสียดายเหมือนกันนะครับนำพื้นที่มาปลูกต้นไม้ ผมเคยได้คุณแม่ของผมพูดกับผมว่า พื้นที่บริเวณนี้เป็นย่านธุรกิจและการค้า ทุกเวลาและทุกนาทีของที่นี่เป็นเรื่องของกำไร และการขาดทุนครับ
คุณพ่อผมก็เคยบอกว่าย่านสีลมและสาทรติด1ใน 5 ราคาที่ดินที่แพงที่สุดในประเทศไทย ผมว่าถ้านำมาทำธุรกิจคงจะได้กำไรไม่น้อยเลยนะครับ
ถ้าพวกเราทุกคนบนโลกใบนี้คิดถึงแต่เรื่องของกำไร ขาดทุน แล้วใครกันที่จะดูแลโลกใบนี้ โลกใบนี้จะอยู่ต่อไปได้อย่างไร ผมทางโรงเรียนและเพื่อนๆกลุ่มหนึ่ง ได้ตระหนักและเห็นคุณค่าถึงการเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ภายในโรงเรียน โดยการจัดตั้งกลุ่มเยาวชนปลูกพืชผักสวนครัว ทั้งแนวดิ่งและแนวตั้ง ปลูกไม้ยืนต้นเป็นจำนวนถึง 186 ต้น รวมทั้งมีการเพาะพันธุ์และจำแนกแจกจ่ายให้กับนักเรียนนำไปปลูกที่บ้านอีกด้วยครับ
งั้นพวกเรามาช่วยกันปลูกป่าในสวนป่ากลางกรุงเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวและเทป่านคอนกรีตที่รายล้อมรอบโรงเรียนกันนะครับ
มาช่วยกันบ่มเพาะต้นกล้าสีเขียวเล็กๆให้งอกงามขึ้นที่นี่ มาช่วยกันปลูกปั่นใจคน ให้เห็นคุณค่าและความสำคัญของการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กันนะครับ
หากคุณเป็นคนหนึ่ง
ที่อยากช่วยรักโลก
มาช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยปลูกต้นไม้ในกรุงกับพวกเรากันนะครับ
ปลูกต้นไม้ในกรุงกับพวกเรากันนะครับ